สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องหวยคุณส้มนะคะ วันนี้นะคะมีสูตรสถิติหวยลาววันศุกร์นะคะมาแนะนำนะ โอเควันนี้ก็ได้มุมกล้องใหม่แล้วนะคะ ไม่วกไปวนมาแล้ว มาค่ะขออนุญาตนะคะจะเทสสูตรนะคะ เริ่มสูตรนะคะ วันที่ 11 นะคะเดือนกรกฎาคมโดยใช้ผลหวยของวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ สูตรนะคะก็คือเราจะนำเลข 4 ตัวค่ะ มาบวกกันนะคะทุกตัวนะคะแล้วก็ นำ เลข 4 ตัวนี้นะคะลบ 2 ค่ะเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะคะก็คือนำ4ตัวนี้นะคะ7บวก9บวก5บวก7นะคะ ผลลัพธ์นะคะได้ 28 ค่ะ เลขเด่นที่ 1 นะคะก็คือ 8 นะคะ เราได้เด่น 1 แล้วก็คือ 8 นะ เด่นนะคะ เด่นนะคะแล้วก็ ลบนะคะ ลบ2นะ เท่ากับนะ เท่ากับนะคะก็คือ 26 นะ 26 เด่น 2 ค่ะเลข 6 นะคะ เราจะตัวสุดท้ายนะคะ ได้เป็นเด่น 8 นะคะแล้วก็เด่น 6 นะคะ เขียนไว้ก่อนเด่น 1 นะคะ มา ผลลัพธ์นะ ก็คือ 8 และ 6 นะคะสำหรับงวดวันที่ 11 นะคะ โอเค ซึ่งวันที่ 21 วันที่ 11 นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ บนก็เป็น 88 ค่ะเด้งค่ะ ขออภัย 88 นะคะ ล่างก็จะเป็น 69 ค่ะ เข้าทั้ง2ตัวเลยนะ ก็ติ๊กถูกไป1นะคะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นบนล่างเลย ค่ะต่อไปค่ะมางวดวันที่ 18 ค่ะโดยใช้ผลหวยงวดวันที่ 11 นะคะก็คือ 4 ตัวนี้ค่ะ8บวก9บวก8บวก8นะคะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เป็น 3 1 ค่ะเด่นที่ 1 นะคะก็คือ 1 ค่ะ เด่นที่ 1 ก็คือ 1 นะคะ เด่นที่ 2 นะคะ เอามาลบ 2 ค่ะ ก็คือ29นะคะ เด่นที่2ก็คือ9ค่ะ นะคะ โอเค วันนี้ก็จะเป็น1และ9นะคะ1และ9นะคะ โอเค ซึ่งวันที่18นะคะ เข้าเป็น2ตัวบนค่ะ6 9นะคะ เข้าไป1นะคะ เข้าเป็นบนนะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่25ค่ะ25กรกฎาคมนะคะ ก็คือ4บวก2บวก6บวก9นะคะ ผลลัพธ์นะคะ รอบนี้ได้2 1ค่ะ2 1นะคะ ลบ2นะคะ เท่ากับ19นะคะ เลขเด่น1ก็คือ1ค่ะ เด่นที่2ก็คือ9ค่ะ อ่ะ1กับ9อีกแล้วนะ รอบนี้นะคะ อ่ะ1 9นะคะ ซึ่งวันที่25ค่ะ เข้าเป็น2ตัวบนนะคะ ก็คือ4 9นะคะ ถูกอีก1นะคะ อ่ะ ถูกไป3รอบติดแล้วนะคะ เข้าเป็นบนนะคะ เข้าเป็นบนนะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่25ค่ะ งวดวันที่18ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่25นะคะ ก็คือ6บวก8บวก4บวก9นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้เด้อ ได้เป็น27ค่ะ27นะคะ เด่น1ก็คือ7เนาะ ลบ2นะคะ ผลลัพธ์นะ ก็คือ25อ่ะ เด่น1 7 เด่น2 5นะคะ2กับ5นะ โอเค ซึ่งวันที่8ค่ะ ไม่เข้านะ เข้าไหม ซึ่งวันที่1นะคะ ขออภัยค่ะ ซึ่งวันเด่นเป็น7นะ เขียนผิดนะคะ เดี๋ยวขอลบออก เด่น7นะคะ ซึ่งวันที่1นะคะ เข้าเป็นทั้งบนทั้งล่างค่ะ เข้าเป็นเด่น7เนาะ บนก็จะเป็น1 7 ล่างก็จะเป็น7 6นะคะ โอเค ถูกไปนะคะ รอบนี้บนล่างเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่8ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่1นะคะ ก็คือ7บวก6บวก1บวก7นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะจ๊ะ ได้เป็น2 1นะคะ ลบ2เท่ากับนะคะ1 9 1 9นะคะ เด่น1 1นะคะ เด่น2 9ค่ะ เป็น1กับ9นะคะ 1 กับ 9 นะคะ ซึ่งวันที่ 8 นะคะ เข้าเป็น 2 ตัวบนค่ะ เอ้ย 2 ตัวล่างนะคะ ขออภัย เข้าเป็น 9 5 นะคะ ล่างนะ อ่ะ เพิ่งล่าง ต่อไปค่ะ ก็จะได้เป็น 17 นะคะ ลบอีก 2 ก็จะเป็น 5 ค่ะ เป็น 15 นะคะ 15 นะคะ โอเค 7 กับ 5 ค่ะ เด่น 1 ก็คือ 7 นะคะ เด่นล่างก็คือ เอ้ย เด่นที่ 2 ก็คือ 5 ค่ะ ซึ่งวันที่ 15 ค่ะ ไม่เข้านะ วันที่ 15 ไม่เข้านะคะ อ่ะ ลืมติ๊กข้างบนนะคะ ไม่เข้านะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มาวันที่ 22 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 15 นะคะ ก็คือ 4 บวก 6 บวก 6 บวก 2 นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้เด้อ ได้เป็น 18 ค่ะ 18 นะคะ ลบ 2 นะ โอเค ผลลัพธ์นะคะ ก็จะเป็น 17 ค่ะ เอ้ย 16 นะคะ 1 1 6 นะคะ เด่น 1 ก็คือ 8 ค่ะ เด่น 2 ก็คือ 6 นะคะ 8 และ 6 นะคะ ซึ่งวันที่ 22 นะคะ ก็เข้าเป็นนะคะ เข้าเป็น เข้าตรงๆเลยนะคะ 2 ตัวบนก็คือ 6 8 ค่ะ เข้าเป็นตรงๆเลยนะคะ บนล่างเลยนะ บนล่างเลยนะคะ รอบนี้ โอเคค่ะ มาวันที่ 29 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 22 นะคะ วันศุกร์ที่ 22 นะ ก็คือ 0 บวก 5 บวก 6 บวก 8 นะคะ ในกรณีเจอ 0 นะคะ เราก็บวกไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ 0 ไม่มีค่านะคะ สำหรับ 0 นี้นะ โอเค ซึ่งผลลัพธ์นะคะ รอบวันที่ 22 นะคะ ก็คือ 19 ลบ 2 นะคะ เท่ากับ 17 นะคะ เลขเด่น 1 ก็คือ 9 ค่ะ เด่น 2 ก็คือ 7 นะคะ ได้ 9 และ 7 นะคะ ซึ่งวันที่ 29 เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันค่ะ บนก็จะเป็น 76 นะคะ ล่างก็จะเป็น 89 ค่ะ บนล่างเลยนะ ถูกอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มาหางวดวันนี้นะ ก็คือวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 เนาะ ก็คือ 8 บวก 9 บวก 7 บวก 6 นะคะ ใช้ผลหวยวันที่ 29 นะ โอเค ผลลัพธ์นะคะ เด่น 1 ก็คือ 0 นะ ลบ 2 นะคะ ก็เท่ากับ 29 ค่ะ เด่น1ก็คือ0ค่ะ เด่น2ก็คือ9ค่ะ ก็คือได้ โอ้ ขออภัยค่ะ 30 ลบ 2ก็คือ8นะคะ ก็คือเด่น1ก็คือ0เด่น2ก็คือ8ค่ะ ผลลัพธ์รอบนี้เนาะ 0 แล้วก็8นะคะ ซึ่งวันที่5นะ เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวจะ จอให้เลยนะคะเพื่อนๆนะ แต่ช่วงนี้ เน้นรูดเอาดีกว่านะคะ ค่ะ จั่วนะคะก็คือ 80 ค่ะ 81 นะคะ 86 ค่ะ 87 แล้วก็ 89 นะคะ ส่วน 0 นะ ก็จะเป็น 00 ค่ะ 01 04 นะคะ แล้วก็ 05 และ 09 ค่ะ ทั้งหมด 10 ตัวนะ ก็ไปจับได้เลยนะ ชอบตัวไหนก็ ลองได้นะคะ โอเค สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ถูกไป 1 2 3 4 5 6 7 7 นะคะ ทั้งหมดกี่รอบล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รอบนะคะ ผิดไป 1 งวดนะ เรียกเป็นงวดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มยังไงก็ อย่าลืมไป ทักไลน์ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ส้มขออนุญาตลาก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ